ดีค่ะวันนี้เรามาทำซาลาเปานึ่งด้วยไมโครเวฟนะคะ ตามเห็นในภาพเลยค่ะ ก่อนอื่นเรามา ชั่งแป้งเติมยีสต์ เกลือไข่ผสมผสมแล้วเติมน้ำลงไปผสมนวดให้เข้ากันจนนิ่มนะคะ แล้วก็พักไว้ประมาณ 20 นาที แล้วเราก็มาหั่นผักใส่เครื่องปั่นมือนะคะ ไวด้วยค่ะ ปั่นเสร็จก็ได้ประมาณนี้ค่ะ ละเอียดมาก เราก็ใส่เนื้อบดลงไปใส่แป้งมันน้ำตาล น้ำมันงา แล้วก็รสดี แล้วก็น้ำมันหอย แล้วก็ปั่นให้เข้ากัน เรามาทำการห่อนะคะ แล้วก็รีดแป้งให้ด้วยแป้งด้วยกระบวยตักอาหาร แล้วก็มาห่อ นะคะ เราจะห่อไปเรื่อยๆจนเสร็จ แล้วก็ไปใส่ไมโครเวฟอบให้พองขึ้น แล้วก็มาทำการ หรือนึ่งด้วยไมโครเวฟต่ออีกประมาณ 18 นาทีก็เสร็จแล้วค่ะ มาค่ะ มาทานด้วยกันอาหารเช้าค่ะ